สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับรายการผู้ชายเล่นรถนะครับ ในวันนี้เราอยู่ที่แหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาครับ มีรถนำมารีวิวหนึ่งคันครับ เป็นรถยนต์นะครับ รถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Suzuki ครับ รุ่น Ciaz ครับ หรือที่เรียกกันว่า Suzuki Ciaz นั่นเองนะครับ รถคันนี้จะเรียกว่ารีวิวก็คงไม่เต็มปากครับ พอดีผม มาทำงานครับ แล้วก็เช่าขับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ลงมาตรังพัทลุงแล้วลงมาสงขลานะครับแล้วเดี๋ยวจะขับกลับไปที่ สุราษฎร์ธานีนะครับ คันนี้วิ่งมาแล้วที่ผมได้วิ่งขับเองก็ประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ก็ได้เจออะไรมากมายครับ เรียกได้ว่ามาเล่าให้ฟังดีกว่ากับ หนึ่งพัน กิโลที่ได้ขับรถคันนี้มานะครับ สเปคเบื้องต้นนะครับ คือเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบครับ ความ ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากที่ผมได้ได้ขับมาเองนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเครื่องเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ซีซีนะครับ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับ หรือที่เรียกกันว่า ecocar นั่นแหละครับ นะครับ ก็มาดูกันว่าจุดที่ผมชอบมีอะไรบ้างครับที่ผมขับรถคันนี้มานะครับ และผมที่ไม่ชอบ จุดที่ผมไม่ชอบมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาไล่กันทีละข้อเหมือนเดิมนะครับ ข้อแรกครับ ในผมให้คะแนนในเรื่องของรูปทรงนะครับ ผมชอบรถรูปทรงประมาณนี้ครับ มันดูสวยงามลงตัวครับ คือการออกแบบของเขานะครับ สิ่งที่ผมชอบเนี่ยครับ ไฟหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ รูปทรงรถนะครับ ให้ดูรอบคันนิดนึงนะครับ ไฟท้ายครับคือมัน ออกแบบได้สวยครับ แต่ความสวยในที่นี้อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนครับ แต่ว่าในมุมมองผมคือผมมองว่ารถคันนี้ออกแบบได้สวยลงตัวทั้งคันนะครับ จากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ จากรูปลักษณ์ภายนอกนะ ดูสวยนะครับ ข้อสองจุดที่ผมชอบคือไฟหน้าสว่างครับนะครับ ไฟหน้ารถคันนี้นะครับ จะทำหน้าที่ได้ดีครับนะครับ นะครับ ดูแล้วเหมือนจะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนะครับนะครับ เป็นไฟไฟสีเหลืองปกตินะครับ และเวลาส่องเนี่ย ไฟหน้าของเขาเนี่ยนะครับ จะจะพุ่งตรงมาแล้วก็มีจุดรวมโฟกัสกันอยู่ที่ถนนนะครับ มันทำให้เรามองเห็นทางได้ชัดเจนมากนะครับ ถือว่าไฟหน้านี่ ผมให้คะแนนผ่านเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ทำอ่าเรียกได้ว่าไฟหน้าเวลาขับขี่ในทางมืดๆนะครับ หรือว่าทางสลัวๆเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ข้อสามครับ เดี๋ยวให้ดูในรถกันบ้างนะครับ จุดที่ผมชอบคือนะครับ ห้องโดยสารครับ นี่ครับท่านผู้ชม ให้ดูเลยครับ ห้องโดยสารจะกว้างมากนะครับ นะครับ กว้างมากครับ คือเป็นรถ ecocar ก็จริงครับ แต่ว่า ห้องโดยสารถือว่าใหญ่เลยนะครับ นั่งสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้านะครับ เบาะหน้า เบาะนั่งนะครับ เบาะหลังนะครับ ครับ นั่งสบายครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมลองลองนั่งดูหมดแล้วนะครับ ลองนั่งดูหมดแล้วคือเป็นรถที่นั่งสบายมากนะครับ คนตัวสูง คนตัวใหญ่ โดยสารได้แบบ สบายๆเลยนะครับ คือถ้ารถคันนี้เทียบกับความใหญ่เนี่ยผมว่าน่าจะพอๆกับ Vios New Vios คันใหม่อะครับ นะครับ ก็ถือได้ว่านั่งสบายนะครับ ต่อไปครับ มาดูกันที่การขับขี่นะครับ ก็ มันจะมีรายละเอียดนิดหน่อยครับ ที่ผมรู้สึกชอบนะครับ คือ ก้านไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก้านไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คือก้านไฟเลี้ยวเนี่ย ปกติแล้วรถทุกรุ่นนะครับ รถทุกรุ่นปกตินะครับ จะ เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย นะครับ เราต้อง ยกก้านขึ้นใช่ไหม อย่างนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมยกก้านขึ้นจะมีไฟเลี้ยวกระพริบอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอเราเราเปลี่ยนเลนเสร็จหรืออะไรเสร็จเราต้องกดก้านลงถูกไหม แต่ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา จะเปลี่ยนเลนแบบใช้เวลาไม่มากเนี่ยเรากดเบาๆครับ ยกก้านขึ้น นิดเดียว ดีเลย์จะกระพริบสามทีแล้วมันจะหยุดไปเองนะครับ กดลงก็เหมือนกันนะครับ อ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะกดถ้ากดเบาๆหนึ่งสองสามเห็นไหมสามครั้งมันจะดับไปเอง นะครับ ก็ ผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่า เวลาเปลี่ยนเลนนิดเดียวเนี่ยเราไม่ต้องมากดไปกดมานะครับ กดทีเดียวกระพริบสามทีแล้วจบนะครับ ข้อห้าจุดที่ผมชอบคือเรือนไมล์นะครับ อ่ะอยู่นี้พอดีครับ เห็นเรือนไมล์ไหมครับ มันบอกอะไรบ้างนะครับ มันบอกอัตราสิ้นเปลืองนะครับ นะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือเป็น real time เป็น real time นะครับ กดอีกทีนึง เป็นภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่เราขับรถมา เราขับรถคันนี้กินน้ำมันประมาณเท่าไหร่ สิบหกกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือนี่ครับ น้ำมันในถังที่เหลือนะครับ จะวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโล อันนี้น้ำมันผมใกล้หมดแล้ว วิ่งได้อีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโล นะครับ ก็มีอุณหภูมิบอกนะครับ มีเกียร์ ไมล์รวม นาฬิกา นะครับ แล้วก็หน้าปัดทั่วๆไป standard นะครับ ความร้อน นะครับ อ่า น้ำมันนะครับ ข้อต่อไปจุดที่ผมชอบคือมันเป็นรถที่ขับทางไกล ถ้าไม่ใช่ทางชันนะครับ เป็นขับทางไกลเนี่ยยืนพื้นความเร็ว ร้อย ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยมันทำได้ดี มันนิ่งๆเลยนะครับ มันนิ่งๆเลยนะครับ ผมถือว่าเป็นรถที่ถึงเครื่องยนต์กำลังจะน้อยนะครับ แต่นั้นวันนั้นขับไปสามคนนะครับ ก็ขับยืนพื้นไปที่ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ทำได้ดีนะครับ ข้อเจ็ดครับ เรื่องของ Engine Brake ครับ รถคันนี้ Engine Brake ดีนะครับ ถ้าเกิดเราเราใช้ถูกจังหวะนะครับ ถ้าเรากดเกียร์ลงนะครับ ให้เป็นเกียร์ L นะครับ อ่า นี่กดไม่ได้ เครื่องยนต์ไม่ได้สตาร์ทนะครับ ถ้ากดเรากดเกียร์ลงเนี่ย ให้ลงมาเกียร์ L เนี่ยนะครับ นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น อาจจะเป็นเครื่องยนต์ที่ดึง Engine Brake ขึ้นมาได้ถือว่าพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครทำ engine brake แล้วคิดว่ามันยังน้อยเกินไปสำหรับการขึ้นเขาหรือลงเขาให้กดปุ่มตรงนิ้วโป้งนี้ครับ มันจะมีตัว S ขึ้นตรงนี้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นคำว่าสปอร์ตนะครับ มันจะทำให้รถมีมีแรงฉุดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็มี engine brake การขึ้นเขาลงเขาได้พอสมควร พอใช้ได้ พอใช้ได้ครับ แต่ก็ไม่ถือว่าหนักมาก ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะครับ ข้อแปดครับ เรื่องของช่วงล่างครับ ผมชอบช่วงล่างคันนี้ครับ มันมันหนึบดีนะครับ ผมลองเข้าโค้งโค้ง high speed ความเร็วสูงนะครับ โค้ง high speed ความเร็วสูงเนี่ยด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับ มันทำได้ดีเลยนะครับ มันเกาะถนนดีนะครับ มันเกาะถนนดี ช่วงล่างถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ข้อเก้าครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยมันมันมันเรียกรอบเรียกกำลังเครื่องได้ดีครับ พอเรากดกด on เปิดเลยอีกรอบนึงนะฮะอ่ะโอเค นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย มันเรียกกำลังเครื่องเรียกรอบขึ้นมาได้ ถือว่าดีนะครับ มันทำให้เรามีอัตราการเร่งแซงที่ดีมากๆนะครับ ข้อสุดท้ายครับที่ผมชอบครับคือช่องเก็บของ ที่เก็บของท้ายรถครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้ ครับให้ดู ด้านท้ายจะเด้งขึ้นมานะครับ มันมันห้อง ช่องเก็บของข้างหลังมันถือว่ากว้างอยู่นะครับ โอเคแหละนะครับ เนี่ยผมก็จุของไว้บ้างนะครับ ผมเดินทางมาทำงานนะครับ ก็ถือว่า กว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่ากี่ลิตรนะ แต่ว่ากว้างอยู่นะครับ กว้างอยู่ คนเข้าไปนอนได้เลยอะนะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่เป็นจุดเด่นของ Suzuki Ciaz นะครับ โอเค ฟังเรื่องที่ผมชอบกันไปบ้างแล้วนะครับ ต่อไปมาดูในจุดที่ผมไม่ชอบกันบ้าง ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จุดที่ผมไม่ชอบเนี่ยจะมีอยู่ ประมาณแปดข้อนะครับ ครับ อ่ะให้ให้ดูในในจุดที่นั่งอีกรอบนึง นะครับ เข้าเปิดออกบ่อยๆนะฮะข้อที่หนึ่งครับ โครงรถด้านหน้านะครับ ตรงนี้ครับบริเวณนี้นะโซนขับรถอยู่ให้ดู โครงด้านนี้นะครับ ด้านนี้ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรเพราะเราเห็นนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบคือเวลาเราเราหักรถเลี้ยวเนี่ยนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตว่าจะเป็นจุดอับสายตานะครับ บางทีเวลาเราเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับเราหักเลี้ยวขวาไปเนี่ยนะครับ บางทีมีรถสวนมา มีมอเตอร์ไซค์สวนมา หรือว่ามีรถที่จะจะเลี้ยวจากไฟแดงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งขวาเนี่ย ตรงนี้มองไม่เห็นเลย อันตรายมากครับผมต้องชะโงกหน้ามาดูนะ เพราะว่าบางทีมันแบบมันมองไม่เห็นนะ กลัวรถแบบรถสวนมาเรามาชนเราพอดีนะครับ ก็เป็นข้อที่ต้องระวังนิดนึงเรื่องโครงรถด้านหน้านะครับ ข้อสองครับ เรื่องของความอืดของรถนะครับ แน่นอนเป็นรถ ecocar นะครับ รถจะอืดในความเร็วช่วงศูนย์ถึงหกสิบนะครับ มันจะเร่งเมื่อขึ้นต่อให้กดโหมดสปอร์ตหรือ ใช้เกียร์ L แล้วนะครับ มันก็จะช้าอยู่นะครับ แต่ว่าพอหลังหกสิบไปแล้วเนี่ย พอเรากดสปอร์ตหรือกดเกียร์ L เนี่ย มันก็จะมีกำลังเครื่องที่ ที่ดีมากๆนะครับ มันก็สามารถเร่งได้เลยหกสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบ มันก็จะมาเรื่อยๆของมันนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของรถ ecocar นะนะครับ ต่อไปข้อสามครับ ผมไม่ชอบพวงมาลัยที่มันเบาเกินไปครับ ผมไม่รู้ว่ามันมันเบาอย่างนี้เป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะผมขับรถรถรถกระบะผมมาพวงมาลัยมันหนักก็ได้นะครับ เวลาผมตีโค้งแรงๆเนี่ยนะครับ มันบางทีมัน เออ มันมันเบาอ่ะแล้วมันมันดูแบบ เราโค้งเงี้ยบางทีถ้าบางทีเหมือนใส่แรงมากไปอ่ะมันมัน มันหลุดแหละหลุดเลนหลุดลายหลุดโค้งไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็อาจทำใจให้ชินได้ถ้าเกิดขับบ่อยๆนะครับ แต่เหมือนผมยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่เคยขับ Vios เหมือนมันจะจะเข้าโค้งจะดีกว่านี้นะสำหรับพวงมาลัยมันจะไม่ไม่ไม่เบากว่ามันจะหนักกว่านี้หน่อยๆนะครับ นะครับ ข้อสี่จุดที่ผมไม่ชอบนะครับ คือเรื่องของอัตราการกินน้ำมันของรถคันนี้อ่ะขออภัยอัตราการกินน้ำมันที่แสดงตรงนี้นะครับอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันไม่ตรงนะครับ มันไม่ตรงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อตอนที่ผมขับมาเนี่ยนะครับ ผมได้ลองหาระยะกิโลดูแล้วว่า มันกินน้ำมันเท่าไหร่ประมาณไหนนะครับ มัน กินน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งตรงนี้แสดง สิบหก มันก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นภาพรวมตั้งแต่ขับมาถึงตั้งแต่ สองหมื่นแปดพัน กิโลหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเอาผมลองลองลองเอาเนี่ยเลขระยะกิโลที่ผมขับมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ย สี่ร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ แล้วเติมน้ำมันไปเนี่ย ผมหารด้วยระยะทางกับ กับลิตรที่เติมนะครับ มันก็ได้ สิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ถามว่าประหยัดไหม ก็ประหยัดระดับหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คือตัวเลขที่เป็นความจริงนะครับ ไม่ไม่ใช่ตัวเลขที่โชว์ตรงหน้าปัดนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าไม่ตรงก็ลองพิสูจน์กันดูก็ได้ครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมวัดมาก็ประมาณนี้ ความเร็วที่ผมใช้ผมว่าหลายหลายย่านความเร็วครับ ขับ ในเมืองนอกเมืองนะครับ ขับในความเร็วสูงบ้างนะครับ ลองกดดูบ้างนะครับ แต่หลักๆแล้วอยู่ที่มันหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไม่เกินนี้นะครับ ขับต่างจังหวัดขับไกลๆนะครับ ข้อหกครับ ผมไม่ชอบสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะมันมันไกลเกินไปครับนะครับ เนี่ยให้ดู ปุ่มนี้นะครับ มันดูไกลเกินไปอ่ะ คือเวลาแบบผมขับรถแล้วบางทีรถ จอดฉุกเฉินด้านหน้า หรือว่าต้องเตือนรถข้างหลังเนี้ยเราจะกดเนี่ยบางทีมันเอื้อมมันเอื้อมไกลในขณะผมเป็นคนตัวสูงแขนมันแขนเหยียดสุดเลยนะครับมันแขนเหยียดสุดเลย ครับมันบางทีมันถ้ามันใกล้นิดนึงหรือว่าอยู่บริเวณไม่รู้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตรงนี้มัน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 ไกลไปนะครับ ข้อเจ็ดครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมคิดว่า รถรุ่นนี้ มัน ยู เอส บี อ่ะเราฟังเพลงอ่ะ มันเสียบ Android ไม่ได้ครับ มันต้องบังคับใช้ iOS เท่านั้นนะครับ ผมไม่รู้รุ่นอื่นเป็นหรือเปล่า หรือว่ารุ่นนี้หรือมันใช้ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมลองเสียบดูแล้วมันไม่ติดนะครับ พอเสียบ iOS อะติด นะครับ หรือว่าใช้ถ้าแก้ไขโดยการใช้แฟลชไดรฟ์ก็ได้ เสียบเข้าไปนะครับ ข้อต่อไปอ่ะเมื่อกี้ผมข้ามไปข้ามไปข้อหกเอาไปอ่าย้อนมาข้อห้านิดนึงครับ ผมคิดว่าคันนี้มันรถตัวรถตัวรถมันอัดสัญญาณนะครับอัดสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตอนแรกอ่ะผมอ่ะ คิดว่ามันเป็น เพราะภาคอ่าภูมิภาคที่ผมมาเพราะเป็นภาคใต้ผมคิดว่าที่ จี พี เอส ผมไม่ค่อยทำงานเนี่ยคิดว่ามันเป็นเพราะอ่าบางทีมันมีเมฆครึ้มมันกัดกันสัญญาณ จี พี เอส หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมมาผมได้เช่า Vios ขับอะ Vios ก็ไม่มีปัญหาคือผมเปิด จี พี เอส แล้วก็เอาไว้ในรถได้เลยขับไปไหนมาไหนก็ จี พี เอส ไม่หายนะครับแต่ครั้นี้ พอเอาไว้ในรถสักแป๊บนึงเนี่ยนะครับ จี พี เอส หายครับ จี พี เอส หายบางช่วงนะมันไม่ได้หายตลอดนะครับมันหายบางช่วงอับสัญญาณบางช่วงนะครับพอมันหายเนี่ย ผมต้องเปิดกระจก เปิดกระจกแล้วยื่นโทรศัพท์มาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกระจกนิดนึง พอพอยื่นโทรศัพท์ออกมามันก็ จี พี เอส ก็มันก็มานะครับพอมันมาเนี่ยผมก็ รอสัญญาณแป๊บนึงแล้วก็เอาใส่ในรถเหมือนเดิมนะครับพอขับไประยะนึงเนี่ย ประมาณมันแล้วแต่บอกไม่ได้ว่ามันกี่กิโลอ่ะมันก็จะหายอีกพอหายก็เปิดกระจกอีกนะครับอันนี้ ท่านผู้ชมลองหาข้อมูลดูนะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่าสำหรับที่ผมแจ้งมานะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าผม ขี่มอไซค์ผมเอาเอาเหน็บมอไซค์นะครับเอาขับรถกระบะของผมนะครับ ขับรถเพื่อนนะครับ เอาใส่รถเช่า Vios ก็ไม่เป็นไรแต่คันนี้เพิ่งเจอปัญหาว่า จี พี เอส ผมหายนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อแปดครับที่ผมจะจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของรีโมทล็อกประตูครับคือคันนี้มันทำรีโมทล็อกประตูแปลกๆนะครับ ล็อกคันนี้นะครับถ้าเรากดรีโมทหนึ่งครั้งอ่ะมันจะเปิดล็อกแค่ประตูฝั่งเดียวคือฝั่งคนขับ นะครับบางทีผมก็ลืมนะมันจะเปิดเอาของหลังเนี้ย นะครับกดล็อกไปทีเดียว มันเปิดแต่ข้างหน้าตรงนี้มันล็อกอยู่ต้องกดอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นในการปลดล็อกคุณต้องกดรีโมทสองครั้งนะครับมันทำให้ ผมไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่มันดูยุ่งยากนะครับ โอเคครับอัตราการสิ้นเปลืองก็แจ้งไปแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ ข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบและรับรู้นะครับสำหรับการใช้รถรุ่นนี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นรถที่ใช้ทางเรียบได้ดีครับถ้าคุณซื้อมาเป็นรถครอบครัวเนี่ยผมว่ามันโอเคนะนะครับสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันไปทำงานไปเที่ยวนะครับ นะครับก็ถือว่ามันดีแหละราคามันก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับมันถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่สี่แสนปลายๆครับสี่แสนแปดกว่านะครับ คันนี้มันเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้อยู่ที่ห้าแสนห้า ประมาณห้าแสนห้า ห้าแสนหกราวๆนี้นะครับ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับสำหรับคนที่มีความสนใจจะใช้รถรุ่นนี้นะครับแล้วก็ สิ่งที่อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดจะเอาคันนี้นะครับไปขึ้นเขา ขับขึ้นทางชันๆเนี่ยคุณต้องเรียนรู้การใช้ Engine Brake นิดนึงนะครับ คือผมจะพูดบ่อยมากเกี่ยวกับ Engine Brake เนี่ยนะครับผมลองถามคนที่ขับรถเก๋งแบบนี้ครับที่รถครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับหลายๆคนไม่รู้จัก Engine Brake นะครับหลายๆคนขับรถออโต้เกียร์เดียวเป็นแค่ขับแค่เกียร์ D เกียร์เดียวนะครับไม่รู้จักว่าเกียร์อื่นๆที่เขาให้มามันทำอะไรได้บ้างครับอันตรายนะครับเพราะว่าการใช้ Engine Brake เนี่ย Engine Brake หมายความว่าทำให้อ่ารถเนี่ยมีแรงหน่วงเครื่องยนต์ในการฉุดขึ้นเขาหรือลงเขานะครับถ้าเกิดคุณใช้เกียร์ D แล้วตอนลงเขาเนี่ยคุณเลียเบรกตลอดทางเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายยังไงครับอันตรายคือ เบรกอาจจะไหม้เบรกไหม้มีผลยังไงเบรกไหม้เบรกจับไม่อยู่นะครับจับไม่อยู่เป็นยังไงรถไหลลงเขานะครับอันตรายนะครับฉะนั้นเนี่ยเบรกนะครับถ้าเกิดจะขึ้นเขาขึ้นอะไรก็ต้องเรียนรู้การใช้ Engine Brake หน่อย นะครับหัดขับบ่อยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Suzuki Ciaz นะครับความเร็วสูงสุดที่ผมลองทำได้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบอย่างที่ผมแจ้งตอนต้นนะครับแต่ว่าจริงๆมันยังไปได้อีกมันยังไปได้อีกประมาณผมว่าน่าจะแตะแตะร้อยเจ็ดสิบได้นะครับแต่ผมใจไม่กล้าพอผมใจถึงเท่านี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันกับ Suzuki Ciaz นะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับเอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดครั้งหน้ามีรถรุ่นไหนที่ผมได้มีโอกาสได้ขับทดสอบอีกด้วยระยะทางมาสัก หนึ่งพัน กิโลเนี่ยก็จะนำมาพูดคุยนำมารีวิวมาสังเกตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อไป นะครับผมสุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผู้ชายเล่นรถด้วยนะครับเพราะเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็นั้นครับสวัสดีครับ